รูปถ่ายยุคแรกๆ แห่งสยามประเทศด้วยฟิล์มกระจกโดย จอห์น ทอมสัน ในปีพุทธศักราช 2408 นายทอมสันเดินทางมาสยาม ชื่อเรียกประเทศไทยสมัยนั้น ระหว่างนั้นเขาใช้เวลาอยู่ในกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียงเป็นเวลาหลายเดือน จนสนิทสนมและได้รับความไว้วางใจจากพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้านินรัตน์ กรมหมื่นอลงกตกิจปรีชา พระอนุชาในรัชกาลที่ 4 ซึ่งเป็นผู้นำนายทอมสันเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรัชกาลที่ 4 โดยขั้นต้นนายทอมสันขอพระบรมราชานุญาตถ่ายภาพทิวทัศน์พระมหากษัตริย์ ผู้คน พิธีกรรมและอื่นๆ ในกรุงรัตนโกสินทร์ ช่วงเวลาวันที่ 14 มิถุนายน พ.ศ. 2408 นับเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ที่สำคัญของไทย